มากันที่ Inside Asia ของเรานะคะ
ครับ
ไม่รู้เบื่อกันหรือยัง กับหนุ่มเจโช
อ่า
อ่าคือถ้าเป็นข่าวเขาธรรมดานี่นะก็คงจะแบบว่าโอเคไม่เบื่ออยู่แล้วเพราะมีอะไรมาอัปเดตเสมอแต่นี่เป็นการแต่งงานครั้งที่สามแล้วกับเจ้าสาวคนเดิมแต่ด้วยความที่ว่าเป็นแบบว่ามีเพื่อนๆอยู่มากมายหลากหลายทวีปทั่วโลกก็เลยต้องจัดหลายครั้งหน่อยค่ะ หลังจากที่สวมชุดเจ้าบ่าวเข้าพิธีวิวาห์กับภรรยาสาวคนสวยฮันน่าควิลลิแวนไปแล้วถึงสองครั้ง โดยครั้งแรกจัดขึ้นอย่างหรูหราโดยพิธีคริสต์ในธีมเจ้าหญิงเจ้าชายที่ประเทศอังกฤษ ส่วนครั้งที่สองก็จัดขึ้นที่กรุงไทเปประเทศไต้หวัน ล่าสุดเจโจนะคะที่กำลัง in love กับชีวิตแต่งงานแบบสุดๆ ก็ได้สวมชุดเจ้าบ่าวเข้าพิธีวิวาห์กับฮันน่าควิลลิแวนอีกเป็นครั้งที่สามในงานแต่งงานที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่ออสเตรเลียเมื่อวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมา งานแต่งครั้งที่สามของเจโชนะคะและฮันน่าควิลลิแวนจัดขึ้นที่ชายฝั่งทะเลโกลด์โคสต์ในประเทศออสเตรเลีย ซึ่งงานแต่งคราวนี้จัดขึ้นเพื่อให้ครอบครัวและเพื่อนๆของทางฝั่งเจ้าสาว ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างพร้อมหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณปู่และคุณย่ารวมถึงญาติผู้ใหญ่หลายๆคนของฮันน่าที่ไม่สามารถเดินทางไกลไปร่วมงานแต่งของหลานสาวที่ต่างประเทศได้ เจโจเผยว่าเขารู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขทุกครั้งที่ได้สวมชุดเจ้าบ่าวพร้อมกับได้เห็นภรรยาในชุดเจ้าสาวโดยเขาก็ได้โพสต์รูปงานแต่งที่จัดขึ้นอย่างเรียบง่ายลงโซเชียลมีเดียพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนว่าทะเลสีครามและชายหาดที่งดงามนั้นเหมาะกับงานแต่งที่จัดขึ้นอย่างเรียบๆเอามากๆซึ่งเจโจก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เห็นสีสันที่สวยงามของธรรมชาติมากขึ้นในปีนี้ค่ะ จัดบ่อยจริงๆ เปลี่ยนชุดแต่งงานไม่รู้กี่ชุดแล้วล่ะ
สามารถทำได้นะฮะถ้ามีงบประมาณถึง
อ่ะถูกใช่ไหมคะ อันนี้ <laughs> ถูกต้องเลยล่ะ
ใช่แล้วครับ